เวลานี้ธรรมจะไม่มีปรากฏในโลกแล้วนะเฉพาะ วงราชการด้วยแล้วเราสลดสังเวชนะ กับทางศาสนาแต่ผู้อย่างยิ่งคือเราเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลายทางด้านศาสนาทั้งสงเคราะห์ทางด้านวัตถุและแนะนำสั่งสอนนี่เราสะอาดทุกอย่าง ไม่มีอะไรมาเจือปนได้เลยขึ้นชื่อว่าความสกปรกทีนี้จึงแยกออกไปทางบ้านเมืองแต่ว่ายิ่งวงราชการวงรัฐบาลพูดให้มันชัดๆเลยสกปรกมอมแมมยิ่งกว่าหมา หมาเข้าฐานหมากินสกปรกของสกปรกพวกนี้ชอบของสกปรก เที่ยว <coughs> บีบเที่ยวลัดเที่ยวกัดเที่ยวกินเที่ยวกลืนไปทุกแห่งทุกหนไม่มีอะไรเกินพวกวงราชการเข้าถึงรัฐบาล อะไรที่จะเป็นการทำลายหัวใจและทรัพย์สินประชาชนพวกนี้ชอบนักชอบนักพวกนี้พวกหาเศษหาเลยหากินหาใหญ่หาเล็กเศษเลยก็มีกินใหญ่ๆก็มีอยู่ในกับพวกนี้หมดพวกนี้กินไม่พอมันน่าสลดสังเวชมาเมื่อเทียบกับศาสนาแล้วนะ ศาสนาสะอาดขนาดนั้นล่ะเวลานี้ก็กำลังกระทบกระเทือนเรื่องวิทยุเอาพี่น้องหลายฟังนะวิทยุนี่นะวิทยุเสียงธรรมนี่ทำประโยชน์ให้แก่โลกมาตั้งกับตั้งกันแล้วเรื่องเสียงอัดเสียงธรรมเสียงนี้ออกทางวิทยุเพื่อเป็นประโยชน์แก่โลกนี่กำลังถือการถือแกล้งถือบีบบังคับแง่ต่างๆในทางวิทยุนะนี่มันออกมาจากเปรตตัวไหนในวงราชการมีอยู่ในวงราชการตัวเปรตตัวใหญ่ๆนี่คอยฟังนะพี่น้องทั้งหลายหัวใจของชาวพุทธเราทั่วประเทศไทยคอยฟังเสียงเปรตตัวนี้มันจะแสดงอำนาจออกมาแสดงมาอำนาจออกมาแง่นั่นแง่นี้ว่ากระทบทางนั่นกระเทือนทางนี้การบ้านการเมืองมันหักว่าไปละหาเรื่องมันจะบีบบังคับศาสนา อยู่เวลานี้ออกทุกแง่ทุกทางนะวิทยุตั้งทางไหนมันตั้งกำหนดกฎเกณฑ์ให้ความสั้นความกว้างความแคบความสูงความต่ำนอกจากนั้นก็ไล่หาว่า อะไรไปเบียดเบียนทำลายวงราชการเช่นฝ่ายทหารเป็นต้นนี่เราหาอุบายวิธีทำลายศาสนาทำก็เท่ากับทำลายหัวใจคนทั้งชาติทีเดียวตัวนี้ตัวแสบๆนี้อยู่ในวงรัฐบาลนะเอาพี่น้องทั้งหลายจับตาดูนะเรื่องวิทยุนี่พี่น้องทั้งหลายฟังทุกคนทุกคนทั่วประเทศไทยวิทยุคือเสียงธรรมเสียงธรรมนี่เป็นหัวใจของชาวพุทธเราทั้งประเทศไอ้อึ่งอ่างตัวนี้มันกำลังทำลายมันแผงฤทธิ์อยู่ในวงราชการเวลานี้ มันไม่ออกชื่อแต่ประชาชนเข้ามาร้องเรียนเรามากแล้วมากแล้ว เรายังไม่ถึงข่าวออกจะระบุชื่อมันนะ พวกประชาชนหรือวงราชการที่เขามาบอกเราเขาออกมาจากการสั่งงานของมัน เพราะวงราชการบริการจะต้องอยู่ในวงอำนาจอยู่ในอำนาจของมันที่สั่งงานนั่นนี้มันก็เข้าไปหาตัวมันจนได้ เวลานี้กำลัง <coughs> ถูกกีดกันทางกีดกันวิทยุเสียงธรรมหรือกระทบกระเทือนนี่101เมื่อวานเขาก็มาบอกนี่แหละเขามาบอกอย่างนี้แหละ มันเอาทหารมาเป็นเครื่องมือว่า สถานที่นี่เป็นสถานที่ของทหาร ทหารออกมาไล่ เราสั่งไปเลยเราพูดจริงๆอย่างนี้ละมาไล่วิทยุไม่ให้มี ที่แถวนั้น101ที่เขาตั้งจะไม่มีมัน นี่เป็นเขตทหารเขตทหารทหารอะไรคนทั้งประเทศเขาอยู่ในเมืองไทยด้วยกันทั้งนั้นทหารมีอำนาจบนหลวงมาไหนทหารก็เป็นลูกของประชาชนเป็นลูกของชาวพุทธทำไมจึงจะต้องมาทำลายหัวใจของพ่อแม่ ผู้ถือนับถือพุทธศาสนานี่เราก็บอกไว้แล้วว่าเขาจะ ให้หนีให้เลิกเราสั่งไปเลยว่าอย่าเลิกเอาทหารไหนเข้าให้มาเราจะเป็นคนฟังเราว่าอย่างนี้เลยนะ นี่แหละมันทำการเบียดเบียนอยู่อย่างนี้ทำเบียนศาสนาตัวอึ่งอ่างอยู่ในวงรัฐบาลนะเดี๋ยวนี้ตัวเก่งๆเขาบอกมาหมดแล้วเวลามาแงกมาทางไหนไหนเขาก็ชี้เข้าไปตัวนั่นตัวนั่นตัวนั่นมันยังไม่ออกเวลานี้กำลัง เก็บเรื่องราวทั้งหลายที่ออกจากหัวใจประชาชน พวกที่เป็นชาวพุทธได้รับความกระทบกระเทือนทางวิทยุเสียงธรรมจากเนี่ยตัวป่องๆตัวอึ่งอ่างตัวนี้ล่ะมันกำลัง เวลานี้มันกำลังทำลายศาสนาเอาอำนาจป่าเถื่อนๆโดยอ้างรัฐบาลมาเป็นอำนาจกำลังบีบทางนั้นนี้พี่น้องทั้งหลายที่เป็นหัวใจของชาวพุทธนะหัวใจชาวพุทธเรากำลังสนใจใน เรื่องวิทยุให้พากันฟังให้ดีนะ มันเป็นยังไงนี่เราพูดด้วยความเป็นธรรมสอนโลกเราจะสอนโลกเรื่องโลกามิตรอะไรเลยล่ะบาทหนึ่งเราไม่เคยสนใจสนใจแต่หัวใจประชาชน ธรรมนี่เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ประกาศสอนโลกหรือขนจากโลกให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยลำดับลำดามาจนกระทั่งบัดนี้ไอ้อึ่งอ่างตัวนี้มันเอาความสุขความเจริญมาให้ลูกอะไรนอกจากมันจะทำลายบ่อแห่งความสุขความเจริญของโลกคือทำลายศาสนาที่เท่านั้น ไอ้พากันจับตาดูวงวิทยุของทุกคนทุกคนเอาจับรวมหัวกันจับไว้นะจับไว้เขาไปหาตัวนี่ละตัวแสบๆนี่นะคนทั้งแผ่นดินตัวแสบๆมันเก่งกว่าคนทั้งชาติเดียวเลยเอาดูให้ดีอย่าหดหัวอยู่เหมือนกับหูเต่าในกระดองนะ อย่าหดหัวเราเป็นเจ้าของของชาติมีความรักชาติมีอำนาจที่จะรักชาติปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาเป็นภัยต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จับตาดูให้ดีทุกคน อย่าอ่อนแอนะนี่เราพูดโดยเสียงธรรมเพราะฉะนั้นจึงเข้มแข็งทีเดียวเสียงธรรมจะไม่อ่อนแอกับอะไรในสิ่งที่ชั่วช้าละโมกจะแข็งกร้าวคอขาดขาดไปเลยธรรม เราพูดให้ท่านทั้งหลายฟังให้ดี เรื่องเหล่านี้ข้าศึกมันจะทำลายศาสนา ออกมาตั้งแต่ทำลายศาสนาธรรมะจะส่งเสริมศาสนาเรายังไม่เคยได้ยิน ออกมาแง่ใดแง่ไหนที่จะทำลายศาสนาคือพุทธศาสนาซึ่งเป็นหัวใจของคนไทยทั้งชาตินี่แหละว่างั้นเลยนะมันพยายามทำลายโดยอาศัยอำนาจป่าเถื่อนในวงรัฐบาลรัฐบาลที่ปกครองชาติปกครองได้ในสิ่งที่ควรปกครองบังคับได้ในสิ่งที่ไม่ควรบังคับ คนนี้เป็นคนไทยทั้งประเทศมีอำนาจเต็มที่เหมือนกันในสิ่งที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องดีงามต่อชาติของตนอะไรที่จะเป็นภัยต่อชาติของตนคนไทยเป็นหัวใจของคนทุกคนไม่ใช่หัวหมูหัวหมานี่หัวใจคน มันต้องดูพี่น้องทั้งหลายดูถ้าเป็นอะไรให้บอกเข้ามา เราจะเป็นปากเป็นเสียงกับพี่น้องทั้งหลาย ด้วยความรับผิดชอบด้วยกันฟังให้ดีนั่นนี่นะเวลานี้มันกำลังเบียดเสียดเข้ามาเรื่องศาสนานี่ล่อแหลมล่อแหลมคือมันก็มีอุบายวิธีการบีบวิธีนั้นบีบวิธีนี้เฉพาะวิทยุเนี่ยเวลานี้กำลังมันสั่งมา จากจุดไหนจุดไหนไปสั่งมาจากไหนนี่พวกวงราชการจุดนั้นนั้นเขาก็มาบอกออกมาจากไหนออกมาจากนั้นจากนั้นนี่จับเอาไว้จับเอาไว้นะ นี่ละเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ให้จำมาดีนะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องวิทยุ เสียงเสียงธรรมที่สอนประชาชนเพื่อทำให้เข้าสู่จิตใจของประชาชน พวกยักษ์พวกผีมันอยู่ในวงรัฐบาล ตัวแสบๆมันอยู่ในวงการรัฐบาลสั่งการสั่งนั้นสั่งมาสั่งการอย่างนี้มา ไอ้ตัวแสบๆตัวนี้มักจะสั่งการไปทางเบียดเบียนทำลายศาสนาและจะคว่ำศาสนาโดยอุบายต่างๆตลอดมา เป็นอย่างวิทยุมันสมบัติอะไร มันเป็นข้าศึกกับใคร วิทยุก็มีอยู่ทั่วโลกทั่วไป ไม่เห็นไปหาห้ามเขา วิทยุเสียงอาเสียงธรรมผ่าผลโจรสยานที่ไหนพอจะทำลายสมบัติของคนทั้งประเทศให้เสียไปเพราะวิทยุเสียงธรรม เราก็พิจารณาเอามาพิจารณาหมดนั่นแหละนี่นะ วิทยุอย่างนี้เป็นเสียงอาเสียงธรรมเข้าสู่จิตใจจะได้รู้เหตุรู้ผลรู้ดีรู้ชั่วสงบจิตใจบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็นจากเสียงอาเสียงธรรม แล้วไปกีดไปกันท่านั้นท่านี้ ท่านั้นท่านี้อยู่อย่างนั้นตลอดนะ เมื่อวานเขาก็มาบอกที่ร้อยเอ็ด เขาก็มาบอกเรานี่ ทางฝ่ายทหารมา ให้ย้ายให้เลิกนี่ไอ้นี่ หรือว่างั้นเราไม่ชัดแต่ว่า วิทยุนี่เรียกว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้ มันเป็นเขตทหารนะทหารเป็นลูกของใครนั่นถ้าไม่ลูกของประชาชนชาวพุทธเป็นลูกของใคร ผู้สั่งมานั่นคือใคร มันเป็นใครแล้วก็บอกกงอย่าย้ายเราบอกให้เขาให้ไปหาเขาทางทหารอย่าไปเราบอกนี่เราจะตั้งป้อมซักแหละที่นี่นะมันทำร้ายเอาแล้วเราเอาเราด้วยความเป็นธรรมไม่ถอยไม่มีถอยใคร อันนี้เป็นหัวใจของประชาชนทั้งประเทศเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไรที่เราต้านทานวันนี้ต้านทานข้าศึกที่จะมาทำลายจิตใจของคนทั้งประเทศเสียหายตรงไหน นี่แหละ ที่เราพูดเมื่อวานสั่งขาดไปเลยเขาจะให้โยกย้ายหรือให้ทำลายไปหยุดบอกงั้นเลยไม่เคลื่อนให้อยู่คงที่ แล้วเขาสั่งให้ไปหาเขาอย่าไป นี่ที่จะเอาแล้วนะ ต้องวิทยุทุกวงในวง เกี่ยวกับเรื่องอ่านเรื่องธรรมที่สอนคนไทยเราซึ่งเป็นชาวพุทธสอนทั่วโลกนี้ มีจำนวนมากขนาดไหน วิทยุ นอกนั้นไม่เห็นมีอะไรวิทยุเสียงอัดเสียงธรรมทำไมจึงเป็นภัยต่อหัวใจของสัตว์โลกที่เขาอาศัยธรรมมาเป็นประจำมันมีอย่างเหรือมีเหตุมีผลที่อย่างไรเรามาพิจารณาหมดนะอย่างนี้ไม่ใช่พูดสุ่มสี่สุ่มห้านะเราพูดด้วยเหตุด้วยผลทุกอย่าง เราบอกอย่างที่ว่าละเอียดอย่าเคลื่อน อย่าโยกย้ายเอาสั่งให้ไปให้ไปหาทหารอย่าไปเราบอกเลย มีเหตุผลอะไรเอาว่ากันมา นั่นจะว่าไงประชาชนก็เป็นคนนี้เอาหน้ามันนี่มาจากไหนพระป่าเถื่อนเนี่ยไปเบียดเบียนทำลายวิทยุเสียงธรรมนี่ทุกแห่งทุกหนตั้งแต่ตัวแสบๆมันอยู่ในวงราชการวงรัฐบาลเวลานี้ตัวแสบๆมันไม่ออกตัวนะมันสั่งการสั่งงานออกมาแล้วสืบเข้าไปสืบเข้าไปก็ไปถึงตัวนี้ตัวนี้วงราชการต่างๆมันสั่งออกมาสั่งมาบอกมาจากไหนจากไหนเขามาเกี่ยวข้องกับเราอะไรแล้วสืบเข้าไปสืบเข้าไปไปหาตัวนี้ตัวแสบๆอึ่งอ่างตัวนี้มันอยู่ในวงรัฐบาลเวลานี้ มันสั่งการสั่งงานมาแบบทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นแหละเราจะพูดอย่างนี้เลย เรื่องศาสนาไม่มีชิ้นดีที่มันจะมาส่งเสริมนิดหน่อยไม่เคยมีแต่เบียดเบียนทำลายทุกแบบทุกฉบับตลอดมานะเรื่อยมาอย่างนี้แล้วเอานำมาพูดชัดๆอย่างนี้เพราะเราสืบทราบอยู่ตลอดเวลานี้เราฟังเมื่อไหร่ฟังเอามาพิจารณาจริงๆพิจารณาโดยเหตุโดยผลไม่มีใส่ร้ายป้ายสีต่อผู้ใดเราไม่มี อย่างนั้น วิทยุเสียงอาเสียงธรรมที่เข้าสู่หัวใจประชาชนให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมเพื่อความร่มเย็นของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราเป็นความเสียหายที่ไหน และไปทำลายผู้ใดนี่ แล้วมันมามีตั้งแต่เรื่องวิทยุของธรรมนะตัวแสบๆตัวทำลายศาสนาเวลานี้อยู่ในวงรัฐบาล ชี้เข้าไปเลยเราสืบเข้าไปโดยลำดับยังไม่ระบุเท่านั้นเอง มาจากราชการหน่วยไหนหน่วยไหนสั่งมาว่าไงหน่วยนี้มารับสั่งมาจากไหนนี่สืบเข้าไปสืบเข้าไปก็เขาไปหาจุดนั้นล่ะจุดนั้นล่ะจุดตัวแสบๆอยู่ลึกๆอยู่ในนั้นล่ะมันไม่แสดงตัวนะแต่มันแสดงลวดลายออกมาอย่างนี้เห็นชัดๆอย่างนี้ละตัวแสบๆอยู่ในวงรัฐบาลไทยนี่รัฐบาลไทยทั้งรัฐบาลเลยกลายเป็นรัฐบาล เป็นเพชฌฆาตเป็นทำลายสังหารทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไปในตัวแล้วเวลานี้ นี่ก็เคยพูดแล้วคราวที่แล้วนี่ มันทำลายทุกแบบทุกอย่างเฉพาะอย่างยิ่งทำลายศาสนาเนี่ยสำคัญมากเป็นหัวใจของชาวพุทธเราทั้งประเทศเลยทีเดียวทำลายเอาอย่างมากทีเดียวนี่เราอดไม่ได้จะต้องพูดเพื่อประชาชนเพราะเราสั่งสอนประชาชนเราไม่มีชิ้นอะไรเลยที่จะติดไม้ติดมือมาสำหรับเราที่ช่วยประชาชนเราไม่มีเราไม่เอาเราปล่อยหมดเราทำประโยชน์ให้โลกโดยสมบูรณ์เต็มที่กำลังตามกำลังของเรา เรียกว่าเต็มกำลังความสามารถของเราเมื่ออะไรเข้ามากีดมาขวางการทำประโยชน์แก่โลกแบบคนทั้งประเทศนี้มันก็อดไม่ได้ต้องพูดบ้างสิ ไอ้ตัวนี้โง่กว่าหมาหมามันมาหากัดฉีกแต่นี่นะตัวนี้เก่งกว่าหมามากทีเดียว ถ้ามีสองตัวคือมีชาติไทยศาสนาไทยอาจจะล่มจมไปได้ด้วยหมาตัวนี้แหละนะ มันพิลึกกึกแล้วเกินตัวนี้ตัวแสบที่สุดในวงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตัวแสบอยู่ในจุดนี้เอง แล้วก็ลวงเข้ามาหารัฐบาลเขาจึงตำหนิรัฐบาลว่าเป็นรัฐบาลเป็นเพชฌฆาตแล้วเวลานี้เขาว่างั้น เราพูดเป็นเสียงธรรม เราคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรๆเข้ามาหาเรา ด้วยความเชื่อถือศาสนาเชื่อถือธรรม เขาไว้ใจเขาก็ส่งเขามาส่งมาเราก็เอาเงื่อนนี้ออกอธิบายตามเหตุตามผลกลไกให้เราไปเห็นเองเราไม่ไปเห็น ถ้าเราไปเห็นเองหน้าผากแตกเลย ฟาดหน้าผากมันเลยไม่ต้องมาสาแว่ๆเสียน้ำลายละเอาฝ่ามือฝ่าเดียวเนี่ยฟาดหน้าผากมันเลยพวกนี้สูเป็นบ้ามาจากไหนพวกนี้สูจึงมาเป็นรัฐบาลของคนไทยซึ่งมีสมบัติผู้ดีเต็มตัวเฮ้อพวกนี้นะพ่อแม่สูโกรธมาเกิดมาจากโคตรไหนเราจะว่างั้นสูจึงมาทำลายศาสนาพระมหากษัตริย์ได้อย่างโจ่งแจ้งไม่น่าอายอะไรบ้างหรือไม่อายประชาชนหรือสูนะออกจากนั้นก็สูหนีแหละสิเข้าใจไหม